คลิปนี้จะเป็นเรื่องของประโยชน์และโทษของฟังไจนะคะ ก็คือพวกเห็ดราแล้วก็ยีสต์นะคะ การใช้ประโยชน์จากฟังไจนั้นก็จะมีอยู่ 3 ด้านด้วยกันหลักๆนะคะ ในเรื่องแรกเลยก็คือด้านการค้าและทางเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันก็จะมีการนำจุลินทรีย์นะคะไปใช้ย่อยสลายพวกขยะมูลฝอยแล้วก็สารอินทรีย์ต่างๆ แม้กระทั่งพลาสติกนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้จุลินทรีย์ผสมลงไป ในกระบวนการผลิตแล้ว พอถึงเวลาเนี่ยพลาสติกก็จะถูกย่อยสลายลงไป นะคะ ต่อมาก็คือพวกเห็ดต่างๆ เห็ดเนี่ยเราก็จะนำมาใช้ในการประกอบอาหาร นะเช่นเห็ดฟางเห็ดหูหนู นะคะ เห็ดนางฟ้า เห็ดหอมนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้านะคะ รูปนี้ก็จะเป็นเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดหอม หรือแม้กระทั่งเห็ดทรัฟเฟิลที่ว่าเป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะคะ เราก็สามารถนำมารับประทานได้ ต่อไปทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีการนำพวกยีสต์นะคะ รูปนี้ก็คือยีสต์นั่นเองนะคะนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการทำขนมปัง ยีสต์ก็จะทำให้ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ ก็จะทำให้ขนมปังเนี่ยมีรูพรุนนะคะก็เป็นโพรง แล้วก็ยีสต์ก็สามารถที่จะนำมาใช้ ในอุตสาหกรรมการผลิตแอลกอฮอล์พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เช่นในรูปนี้ก็คือพวกไวน์นะคะ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไปหมักน้ำผลไม้ แล้วก็จะได้เป็นไวน์ออกมานะคะ หรือเราจะใช้ ในการทำอาหารเสริมนะคะ เพิ่มวิตามิน B12 หรือราแดงนะคะ ก็จะนำมาใช้ในการผลิตเต้าหู้ยี้ที่นักเรียนเห็นในขวดเนี่ยนะคะ ซึ่งในวัยของเราบางคนอาจจะยังรับประทานไม่ค่อยเป็น มันก็จะเป็น เค็มๆนะคะทำจากถั่วเหลืองแล้วทำจากเต้าหู้ ในรูปนี้คือรา Aspergillus flavus นะคะ ตัวนี้ เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการผลิตกรดซิตริกได้ นะคะ ซึ่งรา Aspergillus flavus เนี่ยมันจะมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ก็คือเอามาใช้ในการผลิตกรดซิตริก หรือที่เราเรียกว่ากรดมะนาวนั่นเองก็จะให้รสเปรี้ยว นะคะ กรดซิตริก กรดซิตริกเนี่ยบางครั้งเราก็จะนำไปใช้ในการ ใส่ลงไปในพวกโยเกิร์ตนะคะ ก็จะทำให้มีรสเปรี้ยว หรือพวกนมเปรี้ยวพวกนี้นะคะ ในด้านการแพทย์นะเช่นราเพนิซิเลียมนะจะนำมาใช้ในการผลิตยาเพนิซิลลินเพื่อใช้รักษาโรคนะคะที่เกิดจากแบคทีเรีย ซึ่งเราจะถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะนั่นเองนะคะก็คือเอามาฆ่าเชื้อ แบคทีเรีย นะคะอันนี้ก็คือเพนิซิลเลียม นะคะเป็นเชื้อรา นี่ก็นำมาใช้ในการผลิตยาเพนิซิลลิน ชื่อมันก็จะคล้ายๆกันเนาะ เป็นยาปฏิชีวนะ ต่อไปมาดูโทษของฟังไจกันบ้างนะคะ ฟังไจนะคะที่ทำให้เกิดโรคนะคะมีไม่น้อยกว่า 30 ชนิดเลยทีเดียว เช่นราแอสเปอร์จิลัสฟลาวัสนะคะที่พบในถั่วลิสงอันเนี้ย นะคะ ในถั่วลิสงที่ขึ้นรา นะคะ ราตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นราแอสเปอร์จิลัสฟลาวัสมันจะสร้างสารที่มีชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน นะสร้างอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารที่ก่อมะเร็ง ดังนั้นพวกอาหารแห้งซึ่งไม่ใช่เฉพาะถั่วลิสงเนี่ยไม่จะเป็นหอมแดงกระเทียมนะหรือโดยเฉพาะพวกถั่วต่างๆเนี่ยถ้าปล่อยให้ขึ้นรา เขียวๆเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าราแอสเพอร์จิลัสฟลาวัสมันก็จะผลิตอะฟลาท็อกซินซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง นะคะ ราตัวนี้ มันไม่ได้เป็นสารก่อมะเร็งนะแต่ว่ามันจะผลิตอะฟลาท็อกซินขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะคะซึ่งกินเข้าไปก็จะทำให้เป็นมะเร็งตับนั่นเอง ราบางชนิดก็ทำให้อาหารเน่าเสียเช่นราที่ขึ้นตามขนมปังตามเนื้อสัตว์อะไรต่างๆที่ปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ แม้ว่าเราจะนำไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็ตามแต่พอมันหมดอายุเนี่ยเชื้อราพวกนี้มันก็จะออกมาย่อยสลายดังนั้นเชื้อราก็จะมีในอากาศมีทั่วไปเต็มไปหมดนะคะ ต่อไปมาดูฟังไจที่ก่อโรคในพืชและฟังไจที่ก่อโรคในคน นะคะ ราบางชนิดเป็นปรสิตในพืชก็คือมันจะอาศัยอยู่กับพืช แต่ทำให้เป็นปัญหาต่ออุตสาหกรรมทางการเกษตรยกตัวอย่างเช่นราสนิม นะคะเนี่ย ราสนิม พักซิเนียนะคะ เป็นตัวการทำให้เกิดโรคราสนิมในข้าวสาลีนะคะในรูปนี้ก็จะเป็นราสนิมในพุทธรักษาราสนิมพุทธรักษา นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ต่อไปราที่ทำให้เกิดโรคในคนและสัตว์ นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคผิวหนัง นะคะบริเวณที่เป็นเชื้อราก็จะมีอาการ คันแล้วก็จะเป็นวงกลมสีแดงๆนะคะ มันจะกินเนื้อนะคะเกิดอาการคัน แล้วเราก็จะเกาไม่หยุด นะเช่นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคน้ำกัดเท้าหรือที่เราเรียกว่าฮ่องกงฟุตนั่นเอง นะคะตามง่ามนิ้วของเราเนี่ยถ้าเราไปลุยน้ำสกปรกมานะคะโดยเฉพาะน้ำที่ท่วมขังเอาไว้นะคะ น้ำสกปรกที่มีเชื้อราเนี่ย นะ แค่วันเดียวแค่นั้นเองเราก็จะสามารถคันตามง่ามนิ้ว นะคะแล้วก็จะเป็นรอยสีแดงๆผิวหนังก็จะหลุดลอกแล้วก็มีเลือดออกด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะคะเป็นครีมเป็นอะไรก็ได้ นะคะที่รักษาโรคน้ำกัดเท้าก็ต้องทาไม่งั้นไม่หายนะคะ การป้องกันโรคน้ำกัดเท้าทำได้อย่างไร ก็ต้องหลีกเลี่ยงการแช่เท้าในน้ำนานๆน้ำที่ว่านี้ก็คือน้ำที่น้ำท่วมน้ำสกปรกอะไรพวกนี้นะเราก็ควรถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องแช่น้ำ ก็ใส่รองเท้าบูทซะนะคะ ล้างเท้าให้สะอาดนะคะถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเวลาน้ำท่วม นะถ้าเราไปลุยน้ำมาก็คือขึ้นบ้านแล้วก็ ล้างเท้าให้สะอาดโดยใช้สบู่เช็ดเท้าให้แห้งทาครีมนะคะ ต่อไปถ้าเกิดมีอาการเป็นผื่นแดงก็ต้องทายาแล้วล่ะนะคะใช้ยาปฏิชีวนะ นะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นสุดท้ายก็คือต้องไปพบแพทย์ผิวหนัง นะคะ ทีนี้มาดู สไลด์สุดท้ายสมุนไพรไทยนะคะที่ช่วยในการป้องกันหรือว่าบรรเทาอาการโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยอันแรกเลยคือขมิ้นชันผง เอาขมิ้นชันนะบดที่บดแล้วให้ละเอียดหรือว่าขมิ้นชันผงเนี่ยผสมน้ำทาบริเวณที่มีอาการ ต่อไปก็คือทองพันชั่งนะคะเอามาทำเป็นทิงเจอร์ นะคะเอาทองพันชั่ง1กำมือหั่นให้ มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็โขลกพอหยาบใส่ลงในแก้วในโหลแก้วที่สะอาดเติมแอลกอฮอล์ลงไป แล้วก็ เติมแอลกอฮอล์แล้วก็หมักเอาไว้7วัน นะคะแล้วพอครบกำหนดก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้ในการทาแผล นะคะต่อไปข่าก็เอามาทำเป็นทิงเจอร์ได้นะคะก็เอาข่าล้างน้ำให้สะอาดทุบพอหยาบเติมแอลกอฮอล์แล้วก็หมักเอาไว้7วันเช่นเดียวกันนะคะครบกำหนดก็กรองเอาแต่น้ำเอามาใช้ทาแผล ทุกเช้าเย็นนะคะ ต่อไปใบชุมเห็ดนะคะใบชุมเห็ดนะคะ เราก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะเอามาตำพอหยาบๆแล้วก็เอาไปพอกแผลที่เป็นน้ำกัดเท้า นะคะใบชุมเห็ดจะช่วยรักษาอาการผิวหนังอักเสบจากเชื้อราได้ดีนะคะ อันสุดท้ายเลยก็คือมังคุดค่ะเปลือกมังคุดผง นะคะดังนั้นมังคุดเนี่ยพอเรากินแล้วเปลือกก็อย่าไปทิ้งนะคะก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะเสร็จแล้วก็เอาไปบดให้เป็นผงใส่ขวดโหลเก็บไว้ ถึงเวลาเราก็เอาผงเปลือกมังคุดเนี่ยผสมกับน้ำเวลาเป็นน้ำกัดเท้าก็มาทาที่แผล นะคะจะช่วยรักษาอาการน้ำกัดเท้าได้เพราะว่าในเปลือกมังคุดเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งก็คือแทนนินซึ่งเป็นสารที่ทำให้เปลือกมังคุดเนี่ยมีรสฝาดนั่นเองนะคะคุณสมบัติของเขาก็คือจะช่วยต้านการอักเสบ นะคะ จบคลิปนี้แล้วนักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัด ในเรื่องของอาณาจักรฟังไจได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ